โปรโมชั่นเซิร์ฟนี้ก็จะมีเป็นพวกเซต50เซต legend เซต mythic นะครับ ส่วนมากก็จะเปิดจากกล่องกัน แล้วก็เติมครบ 500 ก็จะได้ตัวละครไปด้วยนะครับ ของฟาร์มก็จะมีพวก drop ไอพวกเซตยิงนะครับ แชร์กลุ่มก็ได้ของตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมึงดูกูเปิด mythic โชว์เอาเฮียนอนเฮียอะไรอะเอาไอสัตว์
ใคร นั่นไง
เอากระตุก
นั่น มากันเริ่มแล้วอ่ะ
โอ้ยเฮียเมาส์โคตรไวเลย
ไปจริงมา10กล่องมา10กล่องแรกครับ
เดี๋ยวกูโชว์เอง
เฮ้ยเป็นอะไรออกอ่ะ
mythic เหรอ
อุ้ย legend เฮ้ยผมได้ legend ว่ะพี่
เฮ้ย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 โอ้โห
ผมได้ legend ว่ะ
แม่ง spoil กูแล้ว
แล้ว แล้วสรุปต้องเล่นตัวละครอะไรเนี่ย
epic วะ
เล่นหัวชมพูอ่ะ
ดูน้อง โอ้โหดิกูนึกว่าดีเจเหอะ เอาไป โอ้โหได้ปืนคุยอะไรนะกูเห็นแวบๆ
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะพี่เอาดีๆโอ้กูได้บุญกากไอ้เหี้ย
epic ไอ้เหี้ย
โอ้ไอ้เหี้ยได้ตัว
มา เอ้ยกูค้างเลยเอ้ยหัวดูปิด
อุ้ยหัว legend แล้ว
โอ้โห เรียบร้อยแล้วเสร็จกูแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
legend ละกูได้หัวพันละ
เฮ้ยพี่ผมได้ mythic
เดี๋ยวนะกูได้หัวพันแล้วน้องเอ้ย
ปวดท้อง ไอ้ที่ปวดท้องเหรอวะไอ้แม่เนี่ย
mythic เก๋ไอ้เหี้ยโอ้
<laughs> เก๋ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเลย mythic โอ้โหนิดเดียว
ของยากากเลยไอ้เหี้ย เอาดีเฮ้ยทำไมกูได้ของอย่างเงี้ยเฮ้ยแอดมิน
เฮ้ย กูได้ legend กูได้ตัว legend
โอ้จบแล้วเอาดิ
กูได้ตัว legend น้องไอ้เหี้ยกูได้หัวตัวพันแล้ว
โอ้กูเหนื่อยว่ะไอ้เหี้ย
มาตีมาตีมา
โอ้โห
โอเค
epic
ผมรอพี่ออฟเกลืออยู่นะครับ
ก็กูได้หัวตัวปืนแล้วอะไอ้หัวตัวแล้วอะหัวตัวพัน
โอ้พี่ผมได้แต่ตัว พี่เรามาหนึ่งหนึ่งกันดีกว่าพี่ชาย
โอ้โห
เอาอะไรวะ
กูขอปืนเฮ้ย
เฮ้ยพี่ทำไมผมแตกกระสุนไม่ได้อะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห mythic โอ้โห mythic ไปแล้ว โอ้โห epic โอ้หมดเจ๊งเจ๊งไงเฮีย
เป็น FPS ไอ้เหี้ย
ฮัลโหลแอดมินกระเป๋าอยู่ไหนวะ โหยิงรถด้วยเหรอวะ
เฮ้ยปืนตรงเหรอวะ เฮ้ยปืนตรงพี่ปืนตรงปืนตรง
ปืนตรงด้วย
ตรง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 ดิ่งเลยปืนอ่ะจริง
ได้เดี๋ยวกูยิงมาเอง
เฮ้ยเอาเฮ้ยพี่โอ้โหเราคนเดียวกันไม่ใช่หรอ
ลองเช็ค
เฮ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้แตกไอ้เหี้ยอุ้ยกูแตกไอ้สัส
<laughs> อร่อยเฉย <laughs> เก็บ
เฮ้ยเอามาเลยครับเอามาเลยครับไม่มีแล้วนะไม่มีแล้วนะไม่มีแล้วนะ
กูเก็บน้อง
เฮ้ยมีเซตเดียวมีเซตเดียวมา มีเซตเดียวมีเซตเดียวสุดเลยเซตเดียว
เอาเหี้ยมึงใส่แม็กที่อะไรน่ะ
แม็กวีเอสแม็กวีเอส
เอาเฮียแล้วมึงเราจะไป SBD ทำครัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยเอามาเลยเอามาเลยเอามาเลยมีเซตเดียวเฮ้ยมีเซตเดียวจริงมีเซตเดียวจริง
เฮ้ยกิน อะไรอ่ะ
อียิปผมมีเซตเดียวไอ้ ดีเจมีเซตเดียว ไอ้เหี้ย กูแต่อย่างไวอ่ะ ไอ้สัสเอ้ย
ก็รั่วเกินไอ้เหี้ย
กูจะเซตหยองด้วยกูบอกเลย
ตายหนึ่ง
เหี้ยแล้วพี่กูโคตรเอาไอ้สัตว์มาดิ โอเค ไอ้เหี้ยแล้วมันโคตรเอาอ่ะเฮ้ยเวอร์ไอ้เหี้ยเอาดี
กูยิงหมดอ่ะ
มาดิเอาผมไปแกงลูกหมูให้
แตก
ขึ้นตึกแบบขึ้นตึกขึ้นตึก
ไปดิไปดิ
ก็มาดิวะ
มาดิวะไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงเจอพวกแก๊งสกิบิดิยิงไอ้สัตว์แค่นั้นแหละ
กูใส่เจ็ดพันนะเนี่ย กูใส่แบบกำลังหัวแล้วหน้าโซนอ่ะ
พี่ไม่โคตรเก่งอ่ะ สุดอ่ะรถหนึ่งอ่ะพี่รถหนึ่ง
แตก กระจอกวะน้อง
เลขไหนไม่ตีกัน
ยังไม่มีใครตีเลย เฮ้ยอะไรมิติกเหรอ
ไหนมิติเลยวะไหนมิติ
อ๋อ
พร้อมยังเพื่อนพร้อมใส่ยังพร้อมใส่ยังพร้อมใส่ยัง
คืออะไรวะ
พร้อมใส่ยังตีกูอ่ะ
ไม่ตีกับมาพี่
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
เลข10เลข10
โหลโหล199ที่เลข 10 นี้เพื่อน
ที่มาพี่เลข15พี่เลข15
เลข 10
แตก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 ดีแตกดีแตกดี
รับที่199อ่ะเพื่อน
แต่เอ้ยพี่ตีเลข
ไปเลยอ่ะแตกปะล่ะแตกปะล่ะไอ้เหี้ยมึง
15 มาหน่อย เดี๋ยว
โอ้ยเฮ้ย
แตกไหมอ่ะมึงแตกไอ้เหี้ยเป็นไงอ่ะ
ใส่แม็กอยู่ไอ้สัตว์
นะพี่ เลข 2เลขโอเคพี่หมื่นอยู่นี่พี่อยู่ไหนอะ
นะ
ไอ้แก๊งไก่ทอง
หมื่นอยู่ฝั่งนี้มาลงมาฝั่งนี้
ไอ้เหี้ยนี่พูดจาหมาไม่แดก
ฝั่งผมเนี่ย
แดกจริงกูแดกไอ้เหี้ยพูดจาหมาไม่แดก
นี่เข้าไปแล้ว เนี่ยเอาไป
อนุพิษอนุพิษ
แตกแน่มาแตกแน่มาแตกแน่โอ้ยพี่ไม่ตาย
โอ้โหไม่ตาย
จุดชิบหาย
มันแค่
ต้องยิงเกินหัวมันพี่ต้องยิงเกินหัวมัน
มันน้อยชิบหาย
มึงเป็นกบแต่มึงเป็นกระจกกัน
โอ้ยยังแม็กกูอีก โอ้โหไม่ตาย เฮ้ยทำไมมันถึกจังวะ
ต้องยิงหัวมันพี่มันเซ็ตมือไงพี่มันเซ็ตมือไง
ต้องดีแล้ว
ตามมาตามมาเพื่อนตามมาเฟรมมา
เราต้องยิงหัวมัน
เนี่ย
แม่งเหอะวีละตูนไอ้เหี้ย
มันออกไปได้แล้วออกไปได้แล้ว
ตูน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  ที่เพื่อนก่อนที่ก่อนที่สุดท้ายแล้วเพื่อน กูมันจะตายแล้วเพื่อน
โอ้ดูมันเล็งโตยิงกูที่ตายหมดเอากระโหลกม้ามือเนี่ย
โอ้โหไม่ตาย โอ้โห
ไอ้เฮงกระโหลกม้ามือ
นี่
โอ้ยจบแล้ว มันบิดออกมาไม่ได้มันติดเอง
เฮ้ยไอ้นิวไม่พูดอะไรเลยว่านิว
ฮัลโหลใครบอกกูอะไรฮัลโหล
เพื่อของระเบิด
มีอะไรกับกระโหลกหมามือ
โอ้โห
ฮัลโหลกูค้าง
ไอ้เหี้ย mythic
ฮัลโหล
เกือบหมื่นไอ้สัส
กระโตกกระโตกกระโตกกระโหลกหมามือ
ฮัลโหล
ไอ้มือแตกไอ้มันไปเก็บที่มือ
ทำแมวทำแมวทำแมวไม่เจอไม่เจอ
เฮ้ยหมื่นแตก
ใช่
ไม่หิวไม่หิว
ไอ้กูได้หัว
ไม่หิวเหมือนที่เห็นก็เลย
เฮ้ยกูรอดด้วย
หิวปัง
กูไม่
แจ็คเดอะดิเต้เตอร์
เตมาเตมาเตมา
เฮ้ย
เอ้ยหนึ่งว่า
เลขอะไร
เปิดเลย
หนึ่งว่าหนึ่งว่าหนึ่งว่า
เลขหกเลขหก
แจ็ค
รับเลข
แบ็คโฮแจ็คแบ็คโฮอ่ะ
หนึ่งว่าเนาะหนึ่งว่า หมื่นพี่เลย
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ยเหี้ยโดนแม่งร่วงเลย
เอ้ยเดี๋ยวทุกเม็ดทุกเม็ดทุกเม็ด
เนี่ยนี่มันดีเลขสองเนี่ย
เออ
เอา
กู
ไอ้นั่น
แค่เดียวไม่ไหวกูโดนลุมเป็นร้อยตี้เลย
ไม่เรียนมานะ
แล้ว
เอา
อนุบิสอนุบิสอนุบิส
กระโหลกกระโหลกกระโหลก
เอาใหม่เดี๋ยวลองขึ้นใหม่ไอ้เหี้ยไม่ทันเห็น
โอ้อยู่กับเองโอ้
เราไม่พอใจกันที่สองครับเพื่อนกูครับ
ยิงไม่ได้ ยิงอะไรไม่ได้นะโอ้ไอเฮงโดนหมดตี้ไอเฮงโดนหมดตี้ เฮียหมดโปโป
กู ให้กูให้ไอ้เหี้ย
โอ้โห ไม่ตาย
ไอ้นิวโปเหรอ รอบแล้วไม่ใช่เหรอ
กูให้เฉย
รอบที่แล้วไม่ใช่เหรอ
เราดูแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ยมึงไม่ตายโอ้ยไอ้เหี้ยก็
แล้ว
ให้
ตายเลยไม่ไรอะมันแค่แม็กเดียว
ไม่
อะไรอยู่
ใจไง
เสียงสนาม
แม่งเจอบอลทุกเม็ด
สวยพี่
หลั่นพุ่งหลั่นพุ่ง
แม่งเจอบอลทุกเม็ด
รออะไรรอ
ไอ้เหี้ยเก็บอะไรไม่ได้เลยพ่อมึงอ่ะ
พุ่ง ไฟแดง
จริงพี่ผมก็ได้ครบเซตเลยพี่
มึงบอกไอ้เอง
เอ้ยเวอร์ เอาดิ
ที่สนามรบ
ไอ้เหี้ยเก็บปืนไม่ทัน
เสียงสนามรู้ว่า
เอ้ยผมเก็บได้ครบเซตเลย
เดี๋ยวก็จะไปอยู่ในสนามรบอ่ะที่ใครชนะใคร
ไอ้ช่วยยิงก่อนดีช่วยยิงก่อนดี
โอเคพี่โอเคโอเคตรงไหนอะตรงไหนอะ
ใครชนะ
ร่วงอีกแล้วหัว
เนี่ยเวลาดู
ค้างว่ะ
ครับพี่ครับครับครับ
โอ้
โอ้ย
ฮะ
โคตรมุม
ยิงเพื่อนเหรอยิงเพื่อนเหรอ
มันคือวันแรกไงใจเย็นนี่แอนี่ได้ปรับตัวแก้ไขอ่ะ
เออมึงใจเย็นเนี่ยไอ้เหี้ย
เก๋าเหรอเก๋าเหรอ
เก๋าเหรอ
เอาดิ
เก๋าเหรอ
ตาย
เก๋าเหรอ
วันแรก
เอามือเอาตายเจ๊
ตาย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 
ใจเย็นดิครับ
โอ้ ยกูตกกระโหลกนะทุกที
ไอ้มันขอยิงไงวะโดนทุกเม็ดเลย
ตายนะ
เก๋าเหรอเก๋าเหรอ
เวอร์บอกเอาเลยโอ้ยเฮีย
อะไร
ดู
เฮีย
กระโหลกหมาใหม่เลยกูไม่น้ำเลย
แม่งเป็นมาเป็นช่วง
โอ้ยเหี้ยค้างหน้าโซนเยอะโอ้เหี้ยเออเก็บของค้างเนี่ยเอาอะไร
โอ้ย
กูค้างแยะกูค้างแยะ
โอ้มึงไม่แต่หน้าโซนข้างบนก็มีให้อยู่
พวกมึงมันจังวะ
คนเดียว
ๆ
โอ้
ก็
โอ้ยอะไรอ่ะ
ยตีกูแค่สอง
ไอ้ตัวนี้ทำไม
ไอ้จออนุ
ไม่มึงฟังกูนะตีกูแค่สองคนกูยังกล้าขึ้นเลย
วินะ
ได้ได้ได้
เหี้ยมึงตีกี่ตัวมึง
โอ้โหครับ
อันนี้อนุวิขึ้นแล้วอนุวิขึ้นแล้ว
แต่โอ้โหรีเจนรีเจนยิงกู
เฮงเมื่อกี้
เอาดูเวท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 เฮ้ยไม่ตายไอ้ที่ไม่ตาย
เออจะตายทำไม
ยิงนี่
โอ้โหลูกหมด
มันจะลงอ่ะ
พี่อนุวิทย์อยู่ข้างนอก
เอาดิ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 
เห็นปะ
แบบนี้ดีอันนี้วางหน้าโซนดี
ดูหน่อย ดูหน่อยเนี่ย
อนุวิ
ดิยิงดิ
ตัวแดงตัวแดงตัวแดงแตกตัวแดงแตก
เป็นเรื่อง
เฮ้ยอนุวิทย์เต็มเลย
แตก
อะไรครับได้ดังกันครับ
ก็หนึ่ง
โอ้โหไอ้เหี้ยของน้องแตกเลย
พี่เหลือ60อ่ะพี่
ไอ้เหี้ยมันตกอ่ะ
เอาเลยเพื่อนกูรอดูเอาเลยเพื่อนรอดูเพื่อนรอดูของเพื่อนเร็วๆเพื่อนไปไป
ไอ้จอมือเหรอ
ขึ้นมาขึ้นมา
ไป ไปไปไป
ใครดูของไว้กด
ไป
อนุวิทย์เนี่ย
ไป
ไม่ดูของ
ไป
ตาย
ไม่ตาย
พี่ออฟหัวอนุพิษนี่เห็นไหมน่ะแดงน่ะ P R O น่ะเห็นไหมตัวนั้นน่ะ
เราเย็นเราเย็นเราเย็น
ได้
ของเพื่อน
เก็บเหี้ยเราเก็บ
ไอ้ยิงวางลูก
เหี้ย ตีเดียวกันกันตายปะเนี่ย
ไม่ตาย
ไม่ได้แค่แป๊บเดียว
เฮ้ย
ระวังระวัง 2 เม็ด 2 เม็ดกับแตก
ไม่แตก
ระวังระวังหลังระวังหลัง
หมื่นนะเหี้ยเหมือนเซตแบบเหมือนเซต500ปีกับเซตพันไหนเหี้ย
ผมยิงหัวไอ้ยังไม่เลยไม่แตก
ยิง2 เม็ดกับแตกไอ้เหี้ยหมู หนักหนักฝ่ายเหี้ยจอไอ้นี่
โตอยู่แล้ว
แล้วยิงรัวด้วยนะหมื่น
รัวดิ
เออ
ค้างเลยพี่
เออก็เมื่อกี้พี่ผมยิง
แล้วผมไม่อยู่ของว่าไม่อยู่ของของมันจะออก
โอ้โหกูยัดขนาดนั้นไม่แตก
เพื่อนแตกหมดเลย
ผมเห็นเลยพี่เมื่อกี้อ่ะไอ้เหี้ยผมไม่ได้พี่
แตกเลย
เฮ้ยได้ของโคตรนานเลย
ค้าง
กูก็ค้างกูก็ค้าง
ไม่ไม่ได้ค้าง
ขอโทษด้วยเพื่อน
กูว่าอะไร
กูไม่ดีนะกูข้ามบริการกูได้ไหม
โอ้ปืนแตก
กูโดนเลย
โอ้โหยิงกูไม่โดนหรอก
นี่ไงได้พูดใหม่ดิใครว่าเมื่อกี้พูดอ่ะ
เหลือยิงแค่ไม่เข้าเลย
มันยิง2 เม็ดแตกเลยเนาะปืน
หนึ่ง
นี่ไงไหมล่ะ
โดน
แล้วมันดีแล้วมัน
ระวังหลังระวังหลังด้วยครับดูหลังด้วย
แล้ว
เล่นกบไปได้เล่นกบ
ดูดิดูดิโอ้โห
เอามึงแก้ตัว
โอ้โห2 เม็ด
กูไม่เคยโดนใครนะ
ไม่โดนเหี้ยเก็บของเข้าคำอยู่
ก็นี่ไงครั้งแรกก็นี่ไงครั้งแรก
ของ
มา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
อนุพิษอนุพิษ
ไม่มีของแต่มีหมื่น
โลกนะโลกนะเฮ้ยถูกไหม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 
อยู่นี่ฮัลโหลไหนอะ
มันมีตัวขึ้นมันมีตัวไอ้เส้นทองอ่ะขึ้นตัวเดียวอ่ะ
10199
เฮ้ยพี่ออฟอนุพิษข้างหลัง
แตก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 
มันขึ้นตัวเดียวน่ะเอามันอ่ะ
ไอ้199ที่เลข15
มันมีสองตัวมันตีกันเยอะพวกนี้
ตี
คน
ปืนแม่งใส่แบ็คกันโคตรช้าเลย
ตีเลข15ไปดิ ตีเลข15ไปเพื่อน199
เฮ้ยมึงดันเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาดูพี่เอาแตกเอา
ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยตัวธรรมดาตัวธรรมดา
ยิงเถอะ
ว่า
เอ๊ะเข้าใจว่ามันโดน damage พี่เจ็บ
ไหวไหม
อุ้ยเก็บไม่ทันเอา
เอาดิ
พี่ไม่ได้เลยนะ
ได้เพื่อนไม่ว่า
มึงขึ้นไปเหี้ยเดี๋ยวกูครบหลังเอง
กูตีนะขึ้นก่อนเลย
เฮ้ยมึงขึ้นไปก่อนเลยเดี๋ยวกูครบหลังเอง
ได้เดี๋ยวกูขึ้นเองโอ้โห
ล็อกอิน
your
กูครบหลังให้อยู่เมื่อกี้กูครบหลังให้อยู่เนาะ หลังอยู่น้องกูเข้ามา
มีมึงมาดิมานี่
ยังพี่ยังไม่ได้เลย
มีเพิ่มรักมานี่เลย ไอ้ดอกไอ้เหี้ย มาเด็
มา
ใส่กูมาเลยนะ
ตั้งโลกก่อนมึงตั้งโลกก่อนมึงตั้งโลกก่อน
ตั้งไอ้วอทำไม
รอยาอยู่
สมัครใหม่
เอาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เดี๋ยวกูรอยา
ยิงยิงยิง
มึงอย่าลำหลาย
นี่ไงเหี้ยกระจอกหมาไอ้เหี้ยไอ้เฮงกาไอ้กระโปรงหมาไอ้เหี้ยแพ้กู
กู
มาดูช่องกูเลย
โอ้โหไม่เอาของ
กูเขาได้แล้วว่ะไอ้เหี้ย
กูว่าเซ็ตเท่ากันหน้าหมดอะพวกมึงอะ
เฮียไม่ได้พี่เลยเฮียไม่มีลูกอยู่จังวะ
พี่โรสุดเลย
เอาไปได้น้อง
ตึกว่าตึก
มีมืออยู่ข้างบน
ไอ้วอตาม
ตีตายเยอะไป
ไอ้หัวดูขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เอาแต่ต้องลูกที่ลูกไอ้พี่ก่อนดิเฮ้ย
นี่
เอาไม่ลงไม่ลงไม่ลง
เดี๋ยวไอ้
โดนหัวสอง
ไอ้สีเธอนี่ไม่ดูยาก
สวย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 
มันต้องปรับแผนมันต้องปรับแผน
ว่า
เฮ้ยพวกมาดีพวกโง่
เฮ้ยเราไปเดินว่าห้องดักควายอะไรเงี้ย
กูอยากเจอบนตึกอ่ะกูอยากเจอบนตึก
ไหนไหนไหน
มึงขึ้นมามึงบนตึกเนี่ยกูรออยู่นะ
ไหนล่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้มึงออกมาเนี่ยกู
มานะมาแล้วจ้า
เฮ้ย
เฮ้ยคนที่มาเฮ้ยจะตายจะตายจะตายตายหนึ่งตายสอง
โอ้โหกูยัง
โอ้ยยังไม่ได้ดูอะไรไม่ได้เจ็บมากเลยตัวแดงเนี่ยห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
สวยสวย
กระจอกว่ะพวกมึงอ่ะ
เท่
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ขึ้นไม่หนีขึ้นไม่หนีพวกมึงอ่ะไอ้เหี้ย
เท่ากันเท่ากันแบบชิวๆอ่ะ
ชิว
ไม่มีมึงหรอกว่ามึงก็หมาไอ้เหี้ย
พวกมึงเหมือนเล่นมาเล่นเกมอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตายเลย
ไอ้เหี้ยปีนตายตัวนึงไอ้เหี้ยกูไม่เห็น
ตึกเหงาว่าตึกเหงา
เฮ้ยเขาเลย
ไอ้เหี้ยไม่ตาย
ตัวแดงตัวแดงตัวแดงแดง
ตายแล้ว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 ในห้องอยู่ในห้องตัวนึงระวัง
ห้องเจ็บห้องเจ็บห้องเจ็บไปอยู่ ออกแล้วนะ
แตก
ล้างอะไรตัวนี้
เฮ้ยห้องผม
อุ้ยเหี้ย
ไปไหนละ
โอ้โหแตงหมดแตงหมด
นี่
ไล่
ในห้องโอ้โหไม่ตาย
ข้างบน
ตาย
กบอยู่นี่
ตายเอาไอ้
ในห้อง
เฮ้ยโดนหลังยิง
หลังเจ็บ
หลัง
ไม่
มันไม่ตายไว้ที่สวนอะไร
มันโดด
นี่โดนเป็นกบเลยนะไอ้ซ่า
ไอ้โดนเป็นกบมันชุดเลย
จริงจริงโดนกบชุดเนี่ย
กระโดดเหย่งอ่ะกระโดดเหย่ง
โอ้ยแค่โดนไฟแล้วอยากมาคนเดียวไม่อยากโดนหนีเป็นไฟเนาะ
มึงพูดแล้วขึ้นมาก่อนไอ้เนี่ยหลัง
ช่วยแล้วไป
ไปขอ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ไปเก็บ SVD ไปวะ
โอ้โห
อยู่ข้างหลัง
จะตายอะไรไม่รู้
ขอเดี๋ยวเฮ้ยขึ้นมา
กูอาจจะฟักคืนได้เหี้ย10 นาทีอ่ะ
มันคนเยอะไงจะไม่ห่วงไม่มีอะไรหรอก
โอ้ยา
เก็บแม็กก่อนเลย
เอายา
อยู่ไหนวะ
เอายา
เอาไปได้
มึงเอายาก็
ไม่มีแม็กอะไอ้เหี้ยเล่นไม่ได้
ใครเสียเบี้ยให้เด็กวะน่ะ
เหี้ยเสียดิ
เฮ้ยมันลงขึ้นไปหรือเปล่า
เฮ้ยเว็บโดนก่อนโดนลงมาตอนนี้ก่อนที่
แตกหนึ่ง
กำลังขึ้น
ตำรวจแล้ว
เฮ้ยเนี่ย SVD โอ้โหไอ้เหี้ยเออเนี่ยไอ้แบบ
มาท้าย
เอาให้รู้อีกแล้ว
กูนึกว่าพวกเดียวกันไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
พี่คิดเหมือนผมว่าไอ้เหี้ยมันชอบสอนเรื่องเดียวกันแม่งเหมือนกันดูยาก
ดูยากดูยากดูยากดูเจ็ดดูยากจริง
กูอยากร่วงอยากร่วงแบบเหมือนมะม่วงที่ร่วง
กูไม่เอาเป็นละไอ้เหี้ยเขาไม่บอกเลยมันออก
ยาก
คนใหญ่เลยไอ้มือ
ไอ้นี่แต่สองไอ้สัสไอ้เหี้ยกูแต่สอง
อะไร
<laughs>
แม่กูหมดแม่กูก็หมดยากูก็หมด
ไม่แตกแม่งเจ็บแม่งเจ็บ
เป็นเบาไอ้พวกนี้มันเป็นเบาหวาน
เจ็บแล้วเจ็บแล้วไอ้ตัวนี้เจ็บ
โอ้กระตุกอ่ะไอ้เหี้ยความยาวมัน
ไม่เห็นข้าง
เออ
ไปเจ๊ ลูกเลย
แม่งโดนกู
เฮ้ย
เชิญหน่อยน้องเชิญหน่อยน้อง
ลูกบอลไหนลูกบอลไหน
หน้าโต
โอ้โหลูกหมดพอดี
เชิญหน่อยน้อง
โง่จริง
เห็นขวาสุดโซนมากเลยขวาสุดโซนมากเลยฝั่งผมอะขวาหน้าของผมอะ มันเป็นปืนหมื่นเลย มันมือออกไกลด้วยมันออกไกล
ใครทำให้
โอ้โหตาย
ผมยิงคุณไปเลยพี่
ดูพี่เจ็บดูพี่เจ็บ
อุ้ยไอ้เหี้ยมันเปิดกูแน่
เอาเป็นมืออะไรวะไอ้
โอ้โหไอ้เหี้ยสองเม็ดแตกอ่ะ
มันโง่มันยิงผมไม่โดนไอ้เหี้ยมันเอ๋อ พี่มันเอ๋อจัดเลยมันยิงผมไม่โดน
ไอ้สองดีเจนเล่นยาก
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย หัวเลย
ก็ว่าผม
ไม่ได้ยินเลยตาย
หัวมาแล้ว
เป็นไงล่ะไอ้สัตว์โดนกูคิวไอ้เหี้ยนั่นแหละไอ้สัตว์ ไม่ใช่ยืนกูได้ไอ้สัตว์มันต้องเล่นไหนเดี๋ยวผมตายง่ายอ่ะ อุ้ยอุ้ย
ตายตายตาย ไอ้เหี้ยเฮ้ยไม่ตายสัตว์โอ้โหเด้งหลุด
ไม่รู้ โอ้ ใส่ทั้งหมดแม็กได้ยิงหัว
จริงถ้าเกิดเมียมาเนี่ยน่าจะปวดหัวกูบอก
แจกเงินหน่อยครับพี่ อุ้ย หัวนุวิทเอาหัวนุวิทเอาดิหัวนุวิทเนี่ย
ไม่มีละกูโดนตัดของแย่
มึงโดนสองเม็ดแตกเลยนะเว้ย
หัวนุวิทก็เดียวเจ็บ
โอ้โหไอ้เหี้ยน้องมือเลยเมื่อกี้ดีแล้ว
เอาไม่ถึงไม่เอง
กูจะตายกูพูดแล้วเดี๋ยวกูจะตายเฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โหเอาอีกแล้ว1 ชั่วโมงเล่น1 นาที
เฮ้ย กลัวพ่อเลย
ตั้งเวลาได้ดีทีเดียวเชียว
ใช่เหรอ
คุณผู้ชม
ขึ้นบนวะขึ้นบนวะ
จะได้แจกของ
ขอมือหน่อยขอลิเกนหน่อยเอง
นี่ว่าเอาจริงๆว่าผมสร้างตัวละครไว้แล้วกูก็ดิสมาทีละตัวทีละตัวได้ไวกว่าอีกอ่ะ ไอ้เหี้ย
ลงบ้านลงบ้าน
ลุมดีรออะไรอ่ะ
มันต้องล่อขึ้นไปข้างบนไม่งั้นมันวิ่งเข้าตรงทางว่ะ
มาแล้วหัวมือ
ดี
เปิดมาก่อนดิ
นี่ขึ้นกล่องเลเจนด์เฮ้ยฮัลโหลพาวตัวนี้ก่อน
จะขาดเหมือนกันครับ
เห็นปะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เห็นไหมเนี่ยตัวนี้ตัวข้างผมเนี่ย อ้าวไอ้เหี้ยไม่ทันตัวเลย จริงกูก็ว่างั้นแหละ ตัวกูมันต่ำต้อย
โอ้ไม่ตาย
จะต้องต้องไปจะไม่สามารถพึ่งกระถาบนใจ
ลุงโบ้อะไร
เอาน้ำมันไฟ
ลุงโบ้ได้ออนอะไรไหมเนี่ย
เอาอะไรไอ้เหี้ยกูจะแตกอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
มาเลยเหี้ย
ฉายาลุงโบ้โอนไว้ไม่ได้เล่น
จริงครับไอ้เหี้ยแต่ตอนนี้ไม่โอนละไม่มีตังค์ไอ้เหี้ย โดนบิด โดนเพื่อนบิดไป430 บาทไอ้เหี้ย
ล่าสุดเพิ่งไปบิดคนเพิ่มมา450
ใครวะ
ไม่สรุป
ขึ้นมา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 
ไอ้มันเสียง
แล้ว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 
ไอ้ ตี เดี๋ยวค่อยคุย
ใครมันโง่ให้มันบิดกูถามจริงกูละคน
อ๋อคือได้ซื้อพีใช่ไหมกูไปหาทำบ้างเนี่ยวะ
ไม่อะ
ตายเลยเฮ้ย
อะไรอ่ะเฮ้ยเอ้าเหี้ย
เฮียโอ้ยจากชั้นบนเลยเหรอ
โอ้กระตุกกระตุกกระตุกไปเหี้ย
โดดหลังระวังโดดหลังเนี่ย เฮ้ยดาดฟ้าป่ะดาดฟ้าป่ะดาดฟ้าป่ะ
ตีเลยเหรอ
ดาดฟ้า
เอาจังอ่ะ
ไอ้เหี้ยเขาบอกนี่ได้
เอออยู่ดี
เจ็บเนี่ย
เฮ้ย
เออค้างอะไรอ่ะ
แล้วกูค้างอะไรอ่ะเอ้า
เฮ้ยมันจะตายมันจะตายเอ้า จะตายแล้วนี่หว่าแล้ว
พี่กูกด F10 แล้วกูค้างเอ้า
เอาแล้วมันยิงมึงไม่ตายนะเว้ย
เอ้า เฮ้ยกูค้าง เอ้า
เอ้ยพี่แจ็คข้างหลังพี่แจ็คข้างหลังพี่แจ็ค
ฮัลโหลเมื่อไหร่จะบวกเนี่ย
ไปทำอะไร
ตายแล้วโอ้ย
ผมจะตายผมจะตาย
เอาเหี้ยมาอยู่ในน้ำ
ไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยผมกดยานแล้วผมออกได้เลยเว้ย ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเอ้าไอ้เหี้ยงงเอาบัง
มา
ไอ้เหี้ยกด F10 แบบบั๊กไอ้เหี้ย
มาเปลี่ยนเด็ดแล้วมา
กูไอ้ไก่หน้าโซนเนี่ยมึงขึ้นมาข้างบนนี่
เมื่อกี้ผมกด F10 แล้วกดกล้องเว้ยเหี้ยกูกดกล้องไม่ได้
เปลี่ยนเพชรก็ไม่ไหว
ไอ้ไก่หน้าโซนมึงขึ้นมาข้างบนนี้
แล้วกูกดกล้องได้สองอันไอ้เหี้ย
กูไอ้ไก่หน้าโซนที่หายวะ
เอามืดมืดมืดใครวะนะ
มึงรู้จริงมึงก็ลงมา
แต่พวกที่บอก
ไอ้เหี้ยกูยอมมึงไปประจาน YouTube เลยอ่ะ
ไม่ของไปไหนมาแล้วเนี่ย
อย่ามึงรอดูช่องกูเลยไอ้ลูกตุ๊ด
มึงหัวเราะเหมือนพวกไอ้เรื่องการ์ตูนอะไรเงี้ย
จริงไงเนี่ยมันเด็กน้อยอ่ะ
ใส่กระโปรงให้นะอยากใส่
เดี๋ยวอย่ามึงรอดูคลิปกูเลย
ผมดูเม็ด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 
กูตัดต่อกูใส่กระโปรงให้นะ
หลังกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยหลังหลังหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าหลังเต็นท์หลังเต็นท์หน้าเต็นท์หน้าเต็นท์ FPD FPD FPD
เอ้า
โดนไล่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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะ
เอ้า SuPerDog เอ้าเฮ้ยไอ้ดิทำไมอ่ะเดี๋ยวพวกผมอยู่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย173วะเนี่ย
ไอ้โดนไล่เยอะเนี่ยเฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไอ้เหี้ยกูไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย
เหี้ย
ไอ้นี่ มันครบเดี๋ยววะ
โอ้ยไอ้เหี้ยมาคนเดียวไม่กล้าวัดเลย